แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำสำหรับช่อง Auto Brew เกี่ยวกับรถถังไทยปี 2026 รุ่น Apocalypse Reaper โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome ตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด Welcome สู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของรถถังที่น่าหวาดหวั่นที่สุดคันหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพไทยปี 2026 กับรถถังที่ถูกขนานนามว่า ยมทูตวันสิ้นโลก หรือที่รู้จักในชื่อ Apocalypse Reaper รถถังมหาประลัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อบดขยี้ทุกข้าศึกบนสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นในเขตเมืองพื้นที่ป่าเขาหรือแม้แต่ในภูมิประเทศทะเลทรายอันโหดร้าย มันคือเครื่องจักรสงครามที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้า Apocalypse Reaper เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีร่วมระหว่างทีมวิศวกรไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ ด้วยเป้าหมายเพื่อสร้างรถถังที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในรูปแบบสงครามยุคเก่าและสงครามยุคใหม่ ที่ซึ่ง AI โดรนและระบบรบไร้คนขับกลายเป็นองค์ประกอบหลัก Apocalypse Reaper ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่มีอาวุธพร้อมถล่มเป้าหมายจากทุกทิศทาง ตัวถังของ Apocalypse Reaper สร้างจากวัสดุคอมโพสิตพิเศษผสมไทเทเนียมเจเนเรชันใหม่ ที่มีความแข็งแรงเทียบเท่าเกราะพิเศษของยานอวกาศ แต่มีน้ำหนักเบากว่าถึง 30% ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ นี่คือความเร็วที่รถถังยุคเก่าฝันไม่ถึง แต่ Apocalypse Reaper ทำได้จริง ในด้านอาวุธหลัก Apocalypse Reaper มาพร้อมปืนใหญ่ลำกล้อง 135 มิลลิเมตรเจาะเกราะไฮเปอร์โซนิก ที่สามารถยิงกระสุนพลังงานจนความเร็วเหนือเสียงทะลุเกราะหนาได้ในนัดเดียว นอกจากนั้นยังติดตั้งระบบยิงมิสไซล์อัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าหมายได้ถึง 10 เป้าหมายพร้อมกันในระยะ 3 กิโลเมตร โดยอาศัยเรดาร์และเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนในอากาศ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Apocalypse Reaper คือระบบป้องกันที่ชาญฉลาดมันมีระบบเกราะไฟฟ้าแบบ Active Protection System รุ่นใหม่ที่สามารถปล่อยสนามแม่เหล็กเพื่อเบี่ยงเบนหัวรบหรือกระสุนที่วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง และสามารถยิงสกัดจรวด RPG หรือมิสไซล์ต่อต้านรถถังได้ทันที ระบบ AI ในตัวสามารถประเมินความเสี่ยงภายในเวลาเพียง 0.02 วินาที และสั่งการตอบสนองแบบอัตโนมัติ ในห้องนักขับของ Apocalypse Reaper ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยจอสัมผัสแบบฮอโลกราฟิก พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยเต็มรูปแบบ ทำให้พลขับและพลปืนสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในสถานการณ์กดดัน รถถังคันนี้สามารถควบคุมได้ด้วยคนเพียง2นาย หรือจะใช้โหมดอัตโนมัติไร้คนขับก็ได้เช่นกัน โดย AI จะรับหน้าที่ขับเคลื่อนและรบเต็มรูปแบบตามคำสั่งจากศูนย์ควบคุมกลาง หนึ่งในภารกิจทดสอบสำคัญของ Apocalypse Reaper เกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2026 ที่สนามฝึกเฉพาะกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย รถถังคันนี้ถูกนำไปทดสอบในสภาพสนามรบจำลองที่ออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับสงครามจริง ทั้งกับดักระเบิดฝุ่นหนาแน่น การโจมตีจากอากาศ และการซุ่มโจมตีจากรถถังศัตรูผลคือ Apocalypse Reaper สามารถเอาตัวรอดและตอบโต้กลับได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่เสียหายแม้แต่น้อย ไม่เพียงแค่สมรรถนะเท่านั้นที่น่าทึ่ง แต่ดีไซน์ของ Apocalypse Reaper ก็เต็มไปด้วยความดุดันสะท้อนถึงพลังแห่งความหายนะในสนามรบ รูปทรงตัวถังเตี้ยและลาดเอียงช่วยให้ลดโอกาสถูกโจมตีจากมุมสูง ขณะที่ไฟหน้ารูปกะโหลกสีแดงทำให้มันดูเหมือนยมทูตจริง ๆ ที่พร้อมจะกลืนกินข้าศึกในทุกก้าวที่มันเคลื่อนตัว แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อรบเต็มรูปแบบ Apocalypse Reaper ยังมีระบบช่วยเหลือพลเรือนในยามวิกฤต เช่นแผงโซลาร์เซลล์สำรองที่สามารถปล่อยพลังงานให้กับโรงพยาบาลสนาม ระบบกรองอากาศอัตโนมัติในกรณีมีสารเคมีรั่วไหล และกล้องถ่ายภาพความร้อนรอบคันที่สามารถใช้ค้นหาผู้ประสบภัยในสภาพแวดล้อมอันตราย ในอนาคต Apocalypse Reaper จะกลายเป็นหัวหอกหลักของหน่วยรบพิเศษไทย ที่สามารถปฏิบัติภารกิจแบบไฮบริด ทั้งรบจริงและการป้องปรามภัยคุกคามที่ไม่ใช่ทางทหารอย่างการก่อการร้ายหรือภัยธรรมชาติ รัฐบาลไทยได้ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี 2028 จะมี Apocalypse Reaper ประจำการอย่างน้อย 45 คันทั่วประเทศ และอาจมีการส่งออกให้กับพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Apocalypse Reaper ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังยุทโธปกรณ์ไทยสมัยใหม่ ที่พร้อมท้าทายทุกขีดจำกัดของสงครามยุคใหม่ มันคืออนาคตขององค์การรบที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงปัญญาประดิษฐ์ และความเข้าใจในภูมิประเทศเฉพาะของไทยอย่างลึกซึ้ง รถถังคันนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่โลกเคยเห็นมาก่อน แต่มันคือสิ่งที่โลกต้องจำไปอีกนาน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Brew เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดมันเกี่ยวกับโลกของรถถังและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับอาวุธสุดโหดรุ่นต่อไปที่คุณไม่เคยเห็น